มึงฆ่ากูอยู่แล้วไม่ต้องไอ้สัตว์ไม่ต้อง
ไอเดี๋ยวกูพาต่อกันเดี๋ยวกูพาต่อกันเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ได้เลยเพื่อน love
ในกูก็ตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย ไงป้ากูยิงกูอยู่แล้วแหละรอบต่อไปเนี่ย
ได้เลยเพื่อน love
ไอเดี๋ยวกูให้มึงเล่นอีกเพื่อน
โอ้ตัวมึงตอนปล่อยกูไอ้ตีเหี้ยก็ไม่ปล่อยกูเหมือนเดิมแหละไอ้เหี้ยเลขกูไม่มีละ
มึงแน่นอนเพื่อนไอ้กูเอามึงอยู่แล้วมึงไม่ต้องห่วงเลย
เนี่ยป้ากูลดเลือดให้มึงแล้วเนี่ยมึงจัดมันดิ
เออจะได้เพื่อนกูจัดให้เสมอเสมอมาเสมอไปอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เออ
ไม่ต้องถามว่าเหล่าทำไม
โอ้ ไอ้สัตว์
ถ้ามันเหลาไม่ใช่กูละ
ไม่ต้องถามว่าเหล่าทำไม
ถ้า มันเหลาไม่ใช่กูแน่นอนอ่ะเพราะไอ้ป้าถ้ามันไม่เหลาอยู่แล้วไอ้ยิงกู
มีเรื่องเหรอจ๊ะ
ไอ้เหี้ย
ไอตอนไอตอนเลือดเท่าไหร่กูมองไม่เห็นเลยดูไม่ได้
แล้วหนึ่ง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 เพื่อน
โอ้ยเหลือหนึ่งแล้วเหรอ
ใช่กูลดเลือดให้มึงไงกูบอกแล้วกูเหลายิงให้มึงแล้วไง
สวยเพื่อน
อ่า
มันปั๊มยาก็มีสองต่อไปมียาก็ปั๊มสองไงเพื่อนกูให้เพื่อนกูชนะนั่นน่ะ
สวยเพื่อน สวยเพื่อนเยี่ยมไอเยี่ยมเยี่ยม เอ้ยมันเหลือกระสุนจริงเหลืออีกนัดเดียวเนาะ
เฮ้ยเผื่อกูรอดว่ะไอ้เหี้ยเผื่อกูรอดว่ะเออเผื่อกูรอดอ่ะ
เฮ้ยมันเหล่าเลยเหรอ
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะเฮ้ยมันปล่อยกูรอดว่ะไอ้เหี้ย
มันเหล่าวัดดวงเลยเหรอวะเพื่อน กูว่ารอดอยู่แล้วเพราะเมื่อกี้มันยิงจริงไปแล้วไง
เฮ้ย
นี่ไง ไอ้
เฮ้ยต่อกูได้เล่นเฮ้ย Oh my god
จริงเหลือนัดเดียวเพื่อน
เออดีนะ
มึงก็คิดเอาอ่ะกูไม่ปิดมึงก็ดีแค่ไหนอ่ะ
ปลอมสอง ปลอมสองจริงหนึ่ง เอ้ยหรือว่าปลอมหนึ่งหรือ50-50วะกู
มึง
ไอ้ตะวันปะโอ้โหมันเหล่าเลยเหรอ
เย็นมันเหลาเลย
เอ้ยแต่มันปลอมหมดปะ
เหลาเลยเพื่อน
มันปลอมหมดปะ
จำไม่ได้แล้ว
มึงฆ่าใครไว้ไอ้เหี้ยมึงฆ่าใครคือไม่สน
อ่า
โอ้
ฮีโร่ล่า
โห
ได้ กูบอกเลยนะกูจะล้างแค้นมึงจนชีพวายอ่ะกูบอกแค่นั้นแหละ มึงรอเลย
ตอนหายแล้วเหรอเพื่อนตอนไปไหนเพื่อน
ไอ้เหี้ย กูจะล้างแค้นมึงชีพวาย
ตะวันฉายเหรอ มึงเป็นตะวันฉายมึงเป็นแค่ตะวันฉายอ่ะเอาแค่ต้นฉายไปก่อนมึงอ่ะไม่ได้ฉายละ
ได้เลย มึงได้เลยเพื่อนมึงจำคำมึงไว้มึงไม่ต้องอ้อนวอนขอตีกูอีกนะไอ้สัตว์
เฮ้ย
มันหมดแล้วไอ้เหี้ยกระสุนอะ
อ๋อก็ตกใจก็นึกว่ากูจะตายละ
อ๋อยังไม่หมดเหรอ
เอ้ยได้
เอาให้หมดเหรอ
ก็น่าจะปลอมปลอมหมดแล้วปลอมหมดแล้วเพราะมัน
ไหม กูบอกเลยว่าแรงแรงแค้นกูขับเคลื่อนจัดกูบอกแค่นั้นแหละ
เออ
อีเหี้ย
ไอ้เหี้ยไอเอาชัวร์ไอ้เหี้ยไอเอาชัวร์
มึงโดนกูแน่
ก็หมดเลยเพื่อนหมดแล้วหมดแล้ว
เอาหมด
หมดแล้วเพื่อน ลาโฟ
เมื่อกี้เสียงใครมันแค้นอะไรวะเหี้ยกูได้ยินแบบ
เออ โอ้โหไม่มียาเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้
ก็ไม่มียาเลยอ่ะ
โห น่อน่อ
โอ้โห
สวยเลยอย่างเงี้ยอย่างงี้กูชอบเลยชอบเลยด้วย
ปัง กูยอมตายเพื่อนเอามึงได้เล่นเนาะจะกลัว